โอ้ลิ้นมังกร ใบสีทองนะขอบสีทอง เนี่ย น้าเล็กปลูกกับ ตอไม้ก็ดูน่ารักดีนะฮะนะ ดู สวยใช้ได้ ก็เป็นไอเดียเก๋ๆฮะนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ไอเดียเก๋ๆกับน้าเล็กวันนี้ มาดู ตอไม้ที่ไร้ประโยชน์เป็นโพรงนะ ก็ตอนนี้ก็มีอายุนานหลายปีแล้ว เป็นสิบกว่าปีแล้วน้าเล็ก เก็บไว้นะตั้งแต่สมัยปลูกกล้วยไม้นะพอไม่ได้ใช้ก็ ไม่ทิ้งฮะก็เก็บไว้ มันเป็นโพรงด้วยก็เลยอืมนึกถึงไม้ของเราก็เลยลองปลูกดูฮะนะ ให้ เนี่ยลิ้นมังกรให้มัน ขึ้นมากับ รูที่เป็นโพรงมันก็ดูน่ารักดีนี่ฮะ ข้างๆก็ใส่วนไปบ้างนะ ก็นี่แหละ เสริมสร้างไอเดียเก๋ๆของน้าเล็กทำอย่างนี้ สนุกเพลิดเพลินไปกับการปลูกต้นไม้ฮะ ก็ใช้ อุปกรณ์ที่เหลือใช้ที่เขาทิ้งมั่งนะ ในถังขยะบ้าง เป็นการแต่งสวนแบบประหยัดประหยัดฮะ แต่คุณค่าของมันไม่ธรรมดา นี่ดูสวยงามไหมฮะ เราก็จะวางประดับไว้ตาม มุมนะมุมสวนหรือมุมเสา ว่ากันไปฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตในชาแนลสวัสดีครับ